ผลกระทบจากการกินลิ้นจี่มากเกินไป มาดูกันว่าหากคุณแม่กินลิ้นจี่มากเกินไปจะส่งผลกระทบอะไรต่อคุณแม่และลูกน้อยในครรภ์บ้าง หนึ่ง ทำให้อาการร้อนใน สอง ความดันโลหิตต่ำลงอย่างรวดเร็ว สาม เป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ ประโยชน์ของลิ้นจี่ต่อคนท้อง อย่างที่บอกไปแล้วว่าลิ้นจี่มีทั้งประโยชน์และผลเสีย ซึ่งหากคุณแม่กินลิ้นจี่ในปริมาณที่เหมาะสม ก็จะได้รับประโยชน์จากลิ้นจี่ด้วยเช่นกัน มาดูกันว่าลิ้นจี่มีประโยชน์อะไรบ้างต่อคุณแม่นะคะ หนึ่ง บรรเทาอาการไอ สอง ลดอาการกรดไหลย้อน สาม ป้องกันอาการเหน็บชา สี่ แก้หวัดคัดจมูก ห้า แก้อาการท้องเสีย ค่ะ คุณแม่จะเห็นได้ว่าลิ้นจี่มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ดังนั้นคุณแม่ที่ท้องสามารถกินลิ้นจี่ได้ตราบใดที่ไม่มากเกินไป ตราบใดที่ไม่กินมากจนเกินไป ก็ไม่ก่อให้เกิดอันตรายใดๆอย่างแน่นอนค่ะ